เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในการเล่าเรื่องเรียนที่อาตมาได้เดินทางไปเรียนบาลีที่วัดสร้อยทองแล้วก็วัดมหาธาตุ มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน ในทุกเช้าของวันจันทร์ถึงวันเสาร์อาตมาก็เดินทางไปเรียนที่วัดสร้อยทอง ก็เดินไปด้วยเท้าสะดวกกว่าการขึ้นรถโดยสาร เพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ยรถก็ค่อนข้างที่จะติดมากและอีกอย่างก็หายากด้วย การเดินไปก็สะดวกกว่า ในช่วงนี้ก็มีสามเณร ของทางวัดเดินทางไปเรียนที่นั่นด้วย ก็มีนักเรียนทุกชั้นประโยคเลยยกเว้นชั้นเดียวคือนักเรียนประโยค 9 ซึ่งทางวัดของเรายังไม่มีนักศึกษาในชั้นนี้ ส่วนการเดินทางกลับ ก็เดินทางโดยรถโดยสารก็จะเป็นรถเมล์ก็ได้รถแท็กซี่ก็ได้ ตามแต่ว่ารถคันไหนมาการเดินทางก็สะดวกดีเพราะว่าช่วงสายแล้วเนี่ย รถไม่ติดนะก็จะกลับมาฉันเพลที่กุฏิ นะจากนั้นก็ดูหนังสือในช่วงบ่ายต่อไป ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์ในช่วงบ่ายก็คือบ่าย 3จนถึง6โมงเย็น ก็เดินทางไปเรียนที่วัดมหาธาตุ ท่าพระจันทร์ นะก็เดินทางไปเรียนพิเศษวิชาแต่งฉันเป็นภาษามคธอันนี้ก็จะไม่ได้หยุดวันพระเพราะว่าวันอื่นก็ไม่ได้เรียนอยู่แล้ว สำหรับเนื้อหาที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่เกิดขึ้นในวิชา แปลภาษาไทยเป็นภาษามคธในหนังสือเล่มนี้ ชื่อหนังสือว่า สมันตปาสาธิกานะอันนี้ก็จะเป็นเล่มที่แปลเรียบร้อยแล้วเล่มนี้มีชื่อเล่นได้ว่าสามนนะ หน้าที่ของนักเรียนก็จะต้องดูหนังสือ2เล่มคู่กันไป เล่มแรกก็เป็นเล่มนี้นะซึ่งเป็นภาษาบาลีทั้งหมด ในนี้ก็จะเป็น ภาษาบาลีทั้งหมดเลยนะ ส่วนเล่มนี้ก็เป็น เล่มที่แปล เล่มเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วนะนี่ก็เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลย หน้าที่ของนักเรียนก็เปิดหนังสือ2เล่มนี้เทียบกันว่าท่านใช้ภาษาไทย สำนวนภาษาไทยว่าอย่างไร แล้วก็ทำเป็นภาษาบาลีว่าอย่างไร นี่ก็คือหน้าที่ของนักเรียนพระอาจารย์ที่สอนท่านก็ กำหนดให้ดูทั้งหมดวันละ ครั้งละ 6 แผ่นด้วยกันก็คือทั้งหมด 12 หน้า ควบคู่กันไป เราก็ดูเนื้อหาไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระอาจารย์ท่านก็จะแจกกระดาษคำถามนะกระดาษคำถามก็จะเป็นโจทย์แบบนี้ เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะเป็นภาษาไทย หน้าที่ของนักเรียนก็อ่านจากโจทย์ภาษาไทยนี่แหละ แล้วก็ทำให้เป็นภาษาบาลีตามที่ได้ศึกษาไว้แล้ว แล้ววันถัดไปพระอาจารย์ท่านก็จะมาเฉลย แล้วก็ตรวจกระดาษคำตอบของเราว่าเราทำประโยคไหนผิดบ้าง หรือว่าเข้าใจตรงไหนผิดบ้าง ท่านก็จะได้ชี้แจงให้เราได้ทราบ นี่ก็คือวิชาแปลไทยเป็นมคธก็คือนักเรียนอ่านภาษาไทย เราก็เขียนในกระดาษคำตอบเป็นภาษามคธนั่นเอง สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นต้นเรื่องนะที่ พระมหากัสสปะนะท่านได้ทำการสังคายนาพระธรรมพระวินัยเป็นครั้งแรก เรียกว่าปฐมสังคายนานะ ต้นเรื่องนี้ก็ท่านได้ยินคำที่พระผู้เฒ่านะชื่อว่า สุภัททวุฒบรรพชิตนะอันนี้ท่านเป็นผู้บวชตอนแก่ หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว7 วันนะท่าน ก็เห็นพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยยังความเศร้าโศกเสียใจร่ำไรรำพันว่าพระศาสดาของเราเนี่ยล่วงลับไปแล้ว พระพุทธเฒ่าท่านนี้ท่านก็เอ่ยขึ้นมาเลยว่าท่านทั้งหลายไม่ต้องไปเสียใจไปเลยอย่าคร่ำครวญร่ำไรไปเลย พระพุทธเจ้าปรินิพพานก็ดีแล้วนะจะได้ไม่ต้องมีใครมาเตือนพวกเรา นะว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำอย่างนี้ เราจะทำอะไรก็ทำได้ตามปรารถนาเลยนี่หลวงตาท่านก็ พูดขึ้นมา ท่านพระมหากัสสปะพอได้ยินแล้วเนี่ยท่านก็เลยมีความดำริมีความคิดว่าจะต้องทำการสังคายนาพระธรรมพระวินัยไว้เพราะว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่ามีภิกษุมากแล้วเนี่ย ก็จะพากันทำกรรมไม่ดีนะทำให้พระธรรมพระวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยอันตรธานหายไปอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็ดังคำที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะท่านบอกว่า ท่านตรัสไว้กับพระอานนท์ว่า ธรรมวินัยใดก็ตามที่พระองค์ทรงแสดงแล้วบัญญัติแล้วธรรมวินัยนั้นก็จะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรานี่ก็เป็นพุทธวจนะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ก่อนที่จะปรินิพพาน ต่อจากนั้นท่านพระมหากัสสปะก็เลยนำความคิดตัวนี้ไปปรึกษากับหมู่สงฆ์กับคณะสงฆ์คณะสงฆ์ก็ยินดีด้วยที่จะทำการสังคายนาพระธรรมพระวินัยนะคณะสงฆ์ก็บอกว่าให้พระมหากัสสปะเถระเนี่ยคัดเลือกภิกษุสงฆ์เลยนะจำนวน500รูปท่านพระมหากัสสปะท่านก็คัดเลือกเลยคัดเลือกพระสงฆ์ เฉพาะพระขีณาสพหรือว่าเป็นพระอรหันต์ทั้งนั้นนะจำนวน499รูป แล้วก็499รูปเนี่ยก็เป็น เป็นพระสงฆ์ที่ทรงพระปริยัติทั้งปวงนะก็คือทรงพระไตรปิฎกบรรลุปฏิสัมภิทา แล้วก็แตกฉานในไตรวิชาด้วย แล้วก็โดยมากเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้า ยกขึ้นเป็นเอตทัคคะ ก็คัดเลือก 499 รูป จริงๆท่านจะเลือกทั้งหมด 500 รูปนะแต่ว่าเว้นไว้ก่อน1รูป เพื่อใครก็คือเพื่อท่านพระอานนท์นั่นเอง เพราะว่าพระอานนท์เนี่ย ตอนนั้นยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ การที่ท่านยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยคณะสงฆ์ก็เลยมีความคิดว่า น่าจะยังไม่ให้เข้าร่วมนะแล้วคณะสงฆ์ก็ไปแจ้งเตือนท่านว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการสังคายนาพระธรรมพระวินัยแล้วนะขอให้ท่านพระอานนท์เนี่ยอย่าประมาทเร่งทำความเพียรให้บรรลุเป็นพระอรหันต์ก็จะได้เข้าไปทำการสังคายนาพระธรรมพระวินัยในครั้งนี้ด้วยก็จะได้เป็น500รูปพอดีจากนั้นท่านพระอานนท์ก็ทำความเพียรตลอดคืนเลยทำอย่างไรก็ไม่บรรลุเสียที จนท่านก็พอละ นึกถึงคำพระพุทธเจ้าที่บอกไว้ว่าอานนท์ถ้าเราร่วงไปแล้วเนี่ย เธอก็จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์จากนั้นพระอานนท์ก็ จะต้องการพักผ่อนละเหนื่อยพักผ่อนละขณะที่เอนกายนอนลงนี่แหละจิตก็หลุดพ้นจากอาสวะทันที บรรลุเป็นพระอรหันต์ในคืนนั้นเลย ก็จึงเป็นคำถามที่มีคนถามว่าในศาสนานี้ในธรรมวินัยนี้ มีพระรูปไหนที่บรรลุเป็นพระอรหันต์โดยการ ไม่ยืนไม่เดินไม่นั่งไม่นอนก็ต้องตอบได้เลยว่าเป็นท่านพระอานนท์เถระนั่นเอง ก็ท่านพระอานนท์เถระก็เลยได้เข้าไปร่วมทำการสังคายนาครั้งที่หนึ่งด้วยถ้าหากว่าขาดท่านพระอานนท์ไปเนี่ย ก็จะ ทำให้เนื้อหาของการสังคายนาครั้งนั้น มีน้อยลงก็เป็นได้เพราะว่าท่านพระอานนท์ก็ได้ฟังพระธรรมแล้วก็ทรงจำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไว้มากมายถ้าเราได้ศึกษาในพระไตรปิฎกหรือว่าอ่านเนื้อธรรมเนี่ยโดยส่วนใหญ่ ก็จะได้ยินว่าท่านพระอานนท์เนี่ยทรงจำมาแล้วอย่างนี้นี่ก็เป็นเนื้อหาที่เกิดขึ้นในวิชา แปลภาษาไทยเป็นภาษามคธของนักเรียนชั้นเปรียญธรรม8ประโยคนั่นเอง วันนี้ก็ฝากเรื่องไว้เท่านี้พบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอเจริญพร
โอ้